ครับก็สวัสดีนะครับนักศึกษาที่ศึกษาวิชากฎหมายพาณิชย์นะครับแล้วก็วิชากฎหมายธุรกิจ ในส่วนของคลิปวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นการแนะนำวิชากฎหมายธุรกิจ แล้วก็กฎหมายพาณิชย์เบื้องต้นนะครับว่า นักศึกษานั้นจะต้องเตรียมในส่วนของเอกสารหรือว่าความรู้เบื้องต้นในส่วนของอะไรบ้างนะครับวิชานี้ก็เป็นวิชาที่อาจารย์รับผิดชอบสอนอยู่ แล้วก็เป็นวิชาที่ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดนักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วเราก็จะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยนะครับ เรื่องของกฎหมายเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกๆคนเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์รายวิชานิดหนึ่งนะครับ จุดประสงค์รายวิชากฎหมายพาณิชย์และกฎหมายธุรกิจนะครับ ข้อที่ 1 เลย อาจารย์ต้องการให้นักศึกษานั้นนะครับ มีความรู้พื้นฐานทางด้านกฎหมาย อย่างน้อยนะครับ กฎหมายหมายถึงอะไรรู้นะครับ ถ้าเกิดเรานะครับถูกคน ลักทรัพย์ ถูกคนทำร้ายร่างกายเรารู้ว่าพื้นฐานทางกฎหมายนั้นเราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง คือมีความรู้เบื้องต้น หรือเช่นนะครับ สมมุติว่าข่มขืนเนี่ย ถ้าเราถูกข่มขืนเอาแค่ไหนเรียกว่าข่มขืน เนี่ยนะครับ คือความรู้พื้นฐานทางกฎหมาย นักเรียนนักศึกษาจะต้องมี ข้อที่2นะครับ นักศึกษาจะต้องนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปใช้ในการแก้ปัญหาทางกฎหมายได้ ก็อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่านักเรียนนักศึกษาขับรถไป จากนั้นนะครับ ขับฝ่าไฟแดง เอ๊ะอย่างนี้จะทำยังไงดีนะครับ ก็นำความรู้ทางกฎหมายตรงนี้เนี่ยนำไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือทำให้นักศึกษานั้นเนี่ยนะครับ มีความมั่นใจในการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจต่างๆ ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำสัญญาทำนิติกรรมต่างๆ นักศึกษาจำเป็นที่จะต้องใช้ ในส่วนของเอกสารทางกฎหมาย ถ้านักศึกษาไม่มีความรู้เนี่ยนะครับ อาจจะเกิดปัญหาได้ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดนักศึกษาไป ซื้อบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ตกลงทำสัญญากันเพียงแค่ปากเปล่าเท่านั้น อย่างนี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีผลในทางกฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้ว เนี่ยนะครับ เป็นต้น ดังนั้นจุดประสงค์ที่นักศึกษามาเรียนรู้วิชานี้เนี่ย อาจารย์จะต้องการให้สารเนี่ยมีความรู้3อย่าง 1. มีความรู้พื้นฐานทางกฎหมาย 2. แก้ปัญหาทางกฎหมายในชีวิตประจำวันได้ และข้อสุดท้ายคือทำให้เกิดความมั่นใจในการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจนั่นเองนะครับ เนื้อหาในการสอนจะประกอบไปด้วยเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ อันแรกเลย Basic of Law ความรู้เบื้องต้นในทางกฎหมาย นักเรียนนักศึกษาจะต้องมีนะครับ จากนั้นเราก็จะไปปูพื้นในเรื่องของกฎหมายบุคคล เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับ กฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราตั้งแต่เราเกิดออกมา คือเราคลอดออกมาจากครรภ์มารดา จนกระทั่งถึงเราสิ้นสภาพบุคคลหรือเราตายเลยว่า ตั้งแต่เกิดจนถึงตายเนี่ยมีกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราบ้าง และเราในฐานะที่เป็นบุคคลเนี่ยเรามีสิทธิมีหน้าที่มีความรับผิดชอบในทางกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องที่2คือเราจะเรียนกันในเรื่องของทรัพย์ นิติกรรมสัญญา มาศึกษากันว่า สิ่งของใดเป็นทรัพย์สิ่งของใดไม่เป็นทรัพย์ ถ้าสิ่งของใดเป็นทรัพย์เนี่ยมันจะมีผลทางกฎหมายอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่มันก็จะมีผลทางกฎหมายอย่างหนึ่งนะครับเรียนรู้เรื่องของนิติกรรมสัญญาอะไรเป็นนิติกรรมอะไรเป็นสัญญาเช่นเราไปซื้อขายข้าวอย่างเงี้ยเป็นสัญญาหรือเป็นนิติกรรมนะฮะเราทำพินัยกรรมเนี่ยเป็นนิติกรรมหรือว่าเป็นสัญญาซึ่งทั้งนิติกรรมและสัญญามันจะมีผลที่แตกต่างกันนะครับพอนักศึกษามีความเข้าใจเบื้องต้นใน2เรื่องนี้แล้วเราจะมาเรียนสัญญาตัวแรกคือสัญญาซื้อขายนะครับตามมาด้วยสัญญาเช่าทรัพย์ นะครับ ในส่วนของ5เรื่องแรกนี้เราจะใช้ในการสอบกลางภาคกันแล้วก็ส่วนที่เหลือต่อไปนี้นะครับได้แก่จดกฎหมายการจ้างแรงงาน ก็เราเรียนรู้เรื่องธุรกิจดังนั้น เรื่องของการจ้างแรงงานนั้นก็มีความสำคัญมากนะครับก็จะได้เรียนรู้กัน เรื่องของสัญญายืม กู้ยืมเงินใช่ไหมครับเรื่องนี้ชัดเจนเลยเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยขั้นตอนในการเขียนสัญญาแล้วก็การฟ้องคดีอาญา ในส่วนของ3เรื่องหลังนี้ก็จะใช้ในการสอบปลายภาคนะครับก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปศึกษาเนี่ยนะครับก็อยากให้รู้ว่าตำราที่ใช้ในการประกอบการเรียนมีอะไรบ้าง ก็จะมีนะครับในส่วนของ ตำราเรียนของทางโรงเรียนจำนวน1เล่มก็คือเล่มที่อาจารย์ได้แนะนำไปในชั้นเรียนในคลาสนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือคู่มือการเรียนกฎหมายธุรกิจของอาจารย์ต้น ทีนี้เนี่ยคู่มือ ถ้านักศึกษามีกำลังทรัพย์พอนะครับอาจารย์แนะนำให้ ลงทุนซื้อนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ซื้อ หรือว่าเอาเงินไปทำอะไรหรอกครับมันเป็นค่าถ่ายเอกสารของเอกสารตัวนั้นเนี่ยหรือถ้าเกิดนักศึกษาไม่สะดวกจะถ่ายเอกสารเนี่ยอาจารย์เอาโหลดลงไว้ใน บล็อกนฤดลไลฟ์เนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ดาวน์โหลดออกไป ไปปริ้นออกมาแล้วก็เอามาอ่านได้นะครับได้2วิธีเลยจุดประสงค์คืออาจารย์อยากให้พวกเราได้ เพิ่มเติมเนื้อหาความรู้แล้วก็อาจารย์สรุปกฎหมายธุรกิจความยาวสุดจะประมาณ48 48 49 หน้าเนี่ยนะครับก็เข้าใจง่าย นะคิดว่านะเข้าใจง่ายนะ อันที่3นะครับก็จะมีแบบฝึกหัด จริงๆแล้วก็คือจะเป็นใบงานกับใบความรู้นะครับที่อาจารย์จะมีให้กับพวกเรา ตรงนี้เตรียมไว้นะครับแล้วก็สมุดเรียน สมุดที่ใช้ในการเลคเชอร์วิชาอาจารย์เนี่ยจะเป็นเล่มหนาก็ได้เล่มบางก็ได้แต่อาจารย์ดูจากประสบการณ์แล้ว สรุปแล้วแล้วกันนะครับว่า เป็นเล่มบางแล้วกันนะครับจะเป็นของโรงเรียนก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของที่นักศึกษาหามาจากที่อื่นก็ได้แต่ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับเป็นของโรงเรียนราคาประหยัดแล้วก็เวลาตรวจเวลาอะไรเนี่ยมันก็ง่ายด้วยนะครับเอาละตอนนี้นักศึกษาก็รู้แล้วนะครับว่า เอกสารอะไรบ้างนะครับที่เราจะใช้ในการ ประกอบการเรียนนะครับทีนี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยนะครับอาจารย์เมื่อกี้พวกเราคงเห็นแล้วนะ ในคลิปต่อไปเนี่ยอาจารย์จะมาชี้ให้พวกเราเห็นก่อนว่าก่อนที่เราจะเรียนเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็ไล่ไปจนกระทั่งจบเนี่ย อาจารย์จะชี้เห็นว่าถ้าเรามีความรู้แม้เพียงเล็กน้อยในเรื่องของกฎหมายเนี่ย เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ทันที นักศึกษาสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า อาจารย์จะทำอะไรนะครับ อาจารย์จะสอนนักศึกษาเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมาก นั่นคือเรื่องของการถูกข่มขืน ถ้าพูดถึงเรื่องของการถูกข่มขืนเนี่ยแล้วก็ผมว่านักศึกษาเนี่ยรู้จักดีอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาศึกษากันอย่างลึกซึ้งเลยนะครับว่าไอ้คำว่าข่มขืนเนี่ยจริงๆแล้วมันแค่ไหน อนาจารเป็นอย่างไร ถ้าเราถูกกระทำอย่างนี้ไอ้ข่มขืนหรือเปล่าหรือไม่ใช่ ถ้าเป็นข่มขืนมีโทษอย่างไร ถ้าไม่ใช่มีโทษอย่างไร เดี๋ยวเรามา